ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องปอกป้าย มื้อนี้ มาหลีอยู่ป่ามานอนป่า เมื่อยอยู่บ้านน่ะ หาเข้าป่าอยู่ภูอยู่ผาพี่ กำลังดังพื้นดังไผ่กางกำลังกางเต็นท์แล้ว มาผู้เดียวบ่เชื่อแล้วก็แล้ว นอนอยู่ มอแคบน้ำ แคบน้ำกอง กองเขื่อนหรือเทิงเขื่อนก็แม่นเพราะว่าทั้งลุ่มก็เขื่อนทั้งเทิงก็เขื่อน นอนอยู่ภู ใกล้ขี่รถใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เต็มๆ มาหานอน เอาบรรยากาศในป่าเงียบๆมิดๆสงบสติอารมณ์ ผ่อนคลาย โอ้ท่าน้ำ โอ้มีแพคักแน่ อ่า แหก็บ่ได้ถือมองก็บ่ได้ถือ เรือก็มีแพก็มี โอ้บรรยากาศ โอ้ ภูล้วนๆน้ำ